ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตบเดียวฉาวสะท้านโลก วิลสมิธอาจโดนยึดคืนรางวัล จากกรณีวิลสมิธพระเอกดัง เดินขึ้นไปบนเวทีประกาศผลรางวัลออสการ์ และตบหน้าคริสร็อก นักแสดงตลกอย่างแรง เหตุฝ่ายหลังเล่นมุกตลกเอ่ยถึงภรรยาของวิลที่มีอาการป่วย ก่อนที่วิลสมิธที่สามารถคว้ารางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปได้ ได้ออกมากล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งน้ำตา ในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ ล่าสุด ผู้จัดงานประกาศผลรางวัลออสการ์ ได้ทวีตข้อความระบุว่า Academy ไม่ยอมรับความรุนแรงในทุกรูปแบบ คืนนี้เรามีความยินดีที่จะเฉลิมฉลองผู้ชนะรางวัล Academy Awards ครั้งที่ เก้าสิบสี่ ของเรา ซึ่งสมควรได้รับช่วงเวลาแห่งการยกย่องจากเพื่อนฝูง และผู้ชื่นชอบภาพยนตร์ทั่วโลก ขณะที่หลายสื่อดังของสหรัฐ รายงานในวันเดียวกัน อ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดกับอุตสาหกรรมบันเทิง โดยระบุว่า วิลสมิธอาจต้องถูกร้องขอให้ส่งคืนตุ๊กตาออสการ์ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คืนให้กับสถาบัน เนื่องจากเป็นการละเมิดหลักจรรยาบรรณของสถาบัน ที่กำหนดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้ หลักการจรรยาบรรณของสถาบัน ซึ่งออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังเกิดเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ ในวงการระบุเอาไว้ถึงการคงไว้ซึ่งคุณค่าของสถาบัน เช่น การไม่แบ่งแยก สร้างบรรยากาศแห่งการสนับสนุนและการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ